มาเฟีย มาเฟียสวัสดี ฮะ สวัสดีน้องเจ้าเจ้ากับน้องมาเฟียหาเยี่ยวแล้วไอ้นี่ กลับมาลูกกลับมา เจ้าเจ้า หืมมึงเดินสายตูดไปเลย มึงจะลงไปไหนละ ไปแล้วไปแล้วจะเล่นน้ำเหรอ โอ้โห กินน้ำ ตัวหนึ่งตามกำลังลงมาแล้ว อันนี้จะเป็นบางแก้วผสม เป็นลูกของตัวนี้ อ่า อันนี้จะเป็นบางแก้วสายโอเล่ ชื่อเจ้าเจ้า ขึ้นมาลูกขึ้นมาแล้ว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  ตัวผู้กับตัวเมีย มาลูกมาแล้วแล้วแล้วกลับบ้านกันแล้ว ค่ำละ ไม่กลับ เย็นกันเถอะ เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า หน้ามานี่ จะเอะ มาเฟียมาเฟีย มาเฟียครับ อันนี้จะเป็นผสมกับหมาบ้านนะคะ นี่ดูตัวนี้ ชุดอันนี้ชุดแรกได้ผสมกับ หมาบ้านจะออกบางแก้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ดูท่านอน ท่านอนมันเรียบร้อยมาก ไปละ เมื่อกี้มาเฟียมันจะเดินไปไอ้เจ้าไปเรียกกลับมา แล้วก็มาด่ากันนี่เหรอ โหคุยภาษาหมารู้เรื่อง คุยคนเดียวอีกมาหากู ไปไหนกันน่ะ กลับมาเลย เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า